พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต 1. ภัณฑคามวรรค 6. อปัสสุตตสูตร ว่าด้วยบุคคลผู้มีสุตตะน้อย 6. พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้ มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกไหนบ้างคือ 1. บุคคลผู้มีสุตตะน้อยทั้งไม่เข้าถึงสุตตะ 2. บุคคลผู้มีสุตตะน้อยแต่เข้าถึงสุตตะ 3. บุคคลผู้มีสุตตะมากแต่ไม่เข้าถึงสุตตะ 4. บุคคลผู้มีสุตตะมากทั้งเข้าถึงสุตตะ บุคคลผู้มีสุตตะน้อยทั้งไม่เข้าถึงสุตตะเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะ คือสุตตะไคยะ วยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะอภูตธรรม เวทัลละน้อย ทั้งเขาก็หารู้อรรถรู้ธรรม แห่งสุตตะน้อยนั้นแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ บุคคลผู้มีสุตตะน้อยทั้งไม่เข้าถึงสุตตะเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้มีสุตตะน้อยแต่เข้าถึงสุตตะเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะ คือสุตตะ ไคยะ วยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะอภูตธรรม เวทัลละน้อยแต่เขารู้อรรถรู้ธรรมแห่งสุตตะน้อยนั้นแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม บุคคลผู้มีสุตตะน้อยแต่เข้าถึงสุตตะเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้มีสุตตะมากแต่ไม่เข้าถึงสุตตะเป็นอย่างไรคือ บุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะคือสุตตะ ไคยะ วยากรณะคาถาอุทานอิติวุตกะ ชาตกะอภูตธรรม เวทัลละมาก แต่เขาหารู้อรรถรู้ธรรมแห่งสุตตะมากนั้น แล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมไม่ บุคคลผู้มีสุตตะมากแต่ไม่เข้าถึงสุตตะเป็นอย่างนี้แล บุคคลผู้มีสุตตะมากทั้งเข้าถึงสุตตะเป็นอย่างไร คือ บุคคลบางคนในโลกนี้มีสุตตะ คือ สุตตะไคยะ วยากรณะคาถาอุทาน อิติวุตกะชาตกะอภูตธรรม เวทัลละมาก ทั้งเขารู้อรรถรู้ธรรมแห่งสุตตะมากนั้น แล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม บุคคลผู้มีสุตตะมากทั้งเข้าถึงสุตตะเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก ถ้าบุคคลมีสุตตะน้อยทั้งไม่ตั้งมั่นในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมติเตียนเขา ทั้งในด้านศีลและสุตตะ ถ้าบุคคลแม้มีสุตตะน้อย แต่ตั้งมั่นดีในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในด้านศีล แต่สุตตะของเขาไม่สมบูรณ์ ถ้าบุคคลแม้มีสุตตะมากแต่ไม่ตั้งมั่นในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมติเตียนเขาในด้านศีลแต่สุตตะของเขาสมบูรณ์ ถ้าบุคคลมีสุตตะมาก ทั้งตั้งมั่นดีในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขา ทั้งในด้านศีลและสุตตะ ใครเล่าจะสามารถติเตียนเขาผู้มีสุตตะมาก ทรงธรรมมีปัญญาเป็นพุทธสาวก ผู้เป็นเหมือนแท่งทองชมพูนุช แม้เทวดาและมนุษย์ก็สรรเสริญเขา ถึงพรหมก็สรรเสริญเขา อปัสสุตสูตรที่6จบ บันทึกท้ายสูตร คำว่านวังคสัตถุศาสตร์ คำสอนของพระศาสดามีองค์9คือ 1. สุตตะ ได้แก่ อุภโตวิภังค์ นิเทศ ขันธกะ ปริวาร พระสูตรในสุตตนิบาต และ พุทธวจนะอื่นๆ ที่มีชื่อว่าสุตตะ หรือสุตตันตะ 2. ขยะ ได้แก่ ความที่มีร้อยแก้วและร้อยกองผสมกัน หมายถึงพระสูตรที่มีคาถาทั้งหมด โดยเฉพาะสคาทวรรค ในสังยุตตนิกาย 3. วยากรณะ ได้แก่ ความร้อยแก้วล้วน หมายเอาอภิธรรมปิฎกทั้งหมด พระสูตรที่ไม่มีคาถา และพุทธพจน์อื่นใดที่ไม่จัดเข้าในองค์8ข้อที่เหลือ 4. คาถา ได้แก่ความร้อยกรองล้วน หมายเอาธรรมบท เถระคาถา เถรีคาถา และคาถาล้วนในสุตตนิบาตที่ไม่มีชื่อว่าเป็นสูตร 5. อุทาน ได้แก่ พระคาถาที่ทรงเปล่งด้วยพระทัย อันสหรคตด้วยสมนัต สัมปยุตด้วยญาณ พร้อมทั้งข้อความอันประกอบอยู่ด้วย รวมเป็นพระสูตร 82 สูตร 6. อิติวุตกะ ได้แก่พระสูตร 110 สูตร ที่ตรัสโดยนัยยะว่า วุตตังเหตังภควา 7. ชาตกะ ได้แก่ชาดก 550 เรื่อง มีอปัณณกชาดกเป็นต้น 8. อภูตธรรม ได้แก่พระสูตรที่ว่าด้วยเหตุอัศจรรย์ ไม่เคยปรากฏทุกสูตร เช่นที่ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ความเป็นอัจฉริยะไม่เคยปรากฏสี่ประการนี้มีอยู่ในอานนท์ ดังนี้เป็นต้น 9. เวทัลละได้แก่พระสูตรแบบถามตอบ ซึ่งผู้ถามได้ทั้งความรู้และความพอใจ ถามต่อๆไป เช่น จุลเวทัลลสูตร มหาเวทัลลสูตร สัมมาทิฏฐิสูตร สักกะปัญหสูตร สังขารภาชนียสูตร และมหาปุณณมสูตร คำว่าอัตในที่นี้หมายถึงอรรถกถา คำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงบาลี คำว่าทองชมพูนุชหมายถึงทองคำบริสุทธิ์